ก็เดี๋ยวจะพามา อัปเดตนะครับ ลิ้นจี่นะครับที่ เราเตรียมต้นไว้นะครับที่จะทำดอกนะครับช่วงปีใหม่นะครับ คือช่วงแรกนะครับเราทำนะครับเรากะจะให้เขาออกดอกนะครับช่วง ปลายพฤศจิกาต้นธันวา นะครับเพื่อที่จะให้เขาออก เป็นลูกนะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายเร็วหน่อยนะครับ แต่ในช่วงนั้นนะครับเขามาโดนฝนนะครับมาโดนฝนแล้ว เราจำเป็นต้อง ทำใบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะเสียเวลานะครับไปประมาณ2เดือนนะครับ ก็มาวันนี้นะครับก็ เขาก็เริ่มนะครับแทง ช่อดอก นะครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับ มีฝนนะครับ เขาเรียกฝนหลงนะครับฝนหลงมาทำให้เขา แทงช่อนะครับแทงช่อดอกมานะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวลักษณะของช่อดอกเขา นะครับที่เขาแทงออกมานะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เพิ่งจะแทงปลีนะครับแทงปลีเล็กๆนะครับยังมองไม่ออกนะครับว่าเป็นดอกหรือเป็นยอดนะครับก็มาสัปดาห์นี้นะครับก็ชัดเจนขึ้นครับ เขาก็เริ่ม นะครับ เริ่มออกดอก นะครับแทงเป็นช่อดอกแล้ว นะครับแทงเป็นช่อดอกแล้ว ก็ถ้าต้นไหนนะครับพอใบเขาพร้อมนะครับใบเขาสะสมอาหารได้ นะครับเขาก็จะเริ่มแทงก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็ ถ้าต้นไหนที่ใบเขานะครับ สะสมอาหารได้ดีนะครับใบเขาเขียวเข้มนะครับเขาก็จะ มีลักษณะที่กิ่งนะครับกิ่งเขาจะใหญ่ นะครับพอกิ่งเขาใหญ่แล้วปุ๊บเขาสะสมอาหารเยอะนะครับเวลาเขา แทงช่อดอกออกมานะครับช่อดอกเขาจะสมบูรณ์นะครับก้านเขาจะใหญ่ นะครับ ถ้าอย่างนี้เวลาเขารับลูกเขาจะรับน้ำหนักได้ดี นะครับ ก็ ต้องรอดูนะครับว่า เขาจะติดดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าปีนี้เขาออกช้านะครับแล้วก็ช่วงที่ดอกบาน นะครับเขาจะ มาโดนช่วงที่ร้อนนะครับมาโดนช่วงที่ร้อน ทำให้ดอกนะครับเขาจะผสมไม่ค่อยดีเท่าหน้าหนาว นะครับผสมไม่ดีเท่าหน้าหนาวซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ฝั่งนี้ นะครับจะเป็นฝั่งที่ นะครับ เขาแทงก่อนนะครับพอเขาแทงก่อนปุ๊บเขาจะเป็นช่อดอกนะครับแต่จะเป็นช่อดอกที่เป็นช่อดอกแกมใบ นะครับฝั่งนี้จะเป็นช่อดอกแกมใบ ก็ไม่เป็นไรครับก็ ถึงเป็นใบ ก็จะมีดอกในนี้นะครับถึงกระนั้นนะครับถ้ามันออกเยอะนะครับลูกเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับออกน้อยๆนี่ลูกเขาจะสมบูรณ์ นะครับ ไปดู อีกต้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เพิ่งจะแทง นะครับฝั่งนี้ก็เพิ่งจะแทง ตัวนี้ยังไม่ยาวเท่าฝั่งนั้นนะครับยิ่งกำลังเป็นปลีนะครับกำลังเป็นปลีออกมานะครับลักษณะนี้ นะครับ ก็สำหรับพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ถามมาว่าที่ทำยังไงนะครับถึงลิ้นจี่นะครับถึง จะออกดอก นะครับ ก็อย่างที่แจ้งเลยครับก็คือถ้าเราเตรียมต้นนะครับไม่พร้อม นะครับ ถ้าเราเตรียมต้นไม่พร้อมแล้ว หรือว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับเราก็จะไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราเตรียมต้นพร้อมแล้วนะครับมาเจอสภาพอากาศที่ มันพอดีนะครับ มันพอดีตัวนี้ก็จะ เขาก็จะสามารถออกดอกให้เราเห็นได้ นะครับอย่างนี้ก็เพิ่งแทงนะครับ ก็ตัวนี้อีกประมาณ ไม่น่าถึง2สัปดาห์ครับน่าจะประมาณ10วันนะครับเขาก็จะเริ่มบานแล้ว นะครับจะเริ่มบานแล้ว ก็ที่นี่เราจะเลี้ยงชันโรงนะครับ เลี้ยงชันโรงไว้ให้เขาผสมเกสรนะครับ ก็เดี๋ยวตอนที่มันบานนะครับก็เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ดอกนะครับเขาจะเป็นยังไง นะครับ ก็หลังจากนี้ นะครับถ้าอยู่ในช่วงนี้แล้วก็คือหลังจากนี้ปุ๊บเราจะใช้วิธีการ โชยน้ำนะครับ โชยน้ำเพื่อที่จะ ให้ดอกนะครับ ให้เขาส่งดอกนะครับเพื่อให้ดอกเขาสมบูรณ์นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่โชยน้ำ นะครับ ตัวก้านเขาจะสั้นนะครับก้านเขาจะไม่สมบูรณ์ดอกเขาจะไม่สมบูรณ์ นะครับ นี่ครับ ก็ อีกไม่เกิน10วันนะครับ บานแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันน้ำเยอะเกินไปนะครับเขาก็จะเป็นใบลักษณะนี้ นะครับ ถ้ามีน้ำเยอะนะครับ หรือว่าถ้าจังหวะนะครับที่เขาจะแทงยอด นะครับเขา มีฝนมาหรือเราให้น้ำเยอะนะครับเขาก็จะเปลี่ยนจากตาดอกนะครับเป็นตาใบ นะครับ ในต้นเดียวกันนะครับก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับสังเกตดูว่า จะมีทั้งดอกทั้งยอด นะครับจะมีทั้งดอกทั้งยอด นะครับ เนี่ยครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างนี้คือดอกแซมใบนะครับอย่างนี้คือดอกแซมใบลักษณะนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนที่เขาดึงขึ้นมาจะเยอะนะครับทำให้เขา แทงนะครับจากที่จะเป็นดอกนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นใบนะครับ ซึ่งอย่างนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นใบค่อนข้างเยอะ นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นใบค่อนข้างเยอะ ก็ต้องรอดูนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นดอกแน่นอนแล้ว นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับการให้น้ำเราด้วยนะครับว่าเวลาเรา ให้น้ำ นะครับ เวลาเราให้น้ำเราต้องดูด้วยนะครับว่าณตอนนั้นนะครับ ลักษณะนะครับของยอดนะครับของช่อดอกที่เขาออกมานะครับมันเป็นแบบไหน นะครับ ก็คือเราต้องสังเกตตัวนั้นด้วยนะครับ ระยะนี้นะครับก็สัปดาห์นี้นะครับผมจะพ่นยา นะครับ พวกกันเชื้อรานะครับแล้วก็พวก แคลเซียมบอรอนนะครับแล้วก็จะบวกพวก ยากันหนอนไปนะครับ บ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาเขา นะครับ เป็นดอกมานะครับเขาชอบจะ มีพวกเชื้อราแล้วก็มีหนอนนะครับมีหนอนมากินดอก นะครับตัวนี้ก็เราพ่นยานะครับก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับก็หลังจากที่พ่นครั้งนี้ไปแล้วนะครับเราก็จะไม่พ่นอีกแล้วนะครับเพราะว่า จะปล่อยให้ตัวชันโรงเขา ผสมเกสร นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงข้างล่างนะครับแปลงข้างล่างเนี่ย จะเป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่อายุ6ปีแปลงนี้จะ3ปีนะครับแปลงนี้จะ3ปีต้นใหญ่เนี่ยจะ6ปีก็จะมีต้นที่ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ย จะไม่สม่ำเสมอเพราะว่า คือเราเตรียมต้นมาแล้วก็เขามีฝนมานะครับแล้วเขาก็แตกใบนะครับเราสะสมอาหารไม่ทันนะครับที่จะ ให้มันแตกอีกรอบนึงนะครับให้มันกระทบหนาวอีกรอบนึงเราเตรียมไม่ทันนะครับซึ่งตัวนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่า เขาจะแทงดอกมาตามหลังหรือเปล่านะครับแต่ต้นที่แทงเป็นตาดอกมาแล้วก็มีนะครับมีเป็นลักษณะเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะครับ โซนนี้จะเป็น โซนด้านล่างนะครับ ที่เป็นร่นหกปีเหมือนกันแต่เป็น โซนที่อยู่ตรงทุ่งนา นะครับ ตัวนี้ต้นที่ทนไม่ได้รากเขาเน่าเขาก็ตายไปนะครับก็เอามะพร้าวมาปลูกแซมนะครับ ก็ต้นไหนที่รอด นะครับ ก็เราก็เก็บไว้นะครับแต่เราก็ไม่ได้บังคับให้เขาออกดอกนะครับ อย่างต้นนี้ นะครับก็เป็นต้นหนึ่งที่เขากำลังเริ่มแทงช่อดอก นะครับเริ่มแทงช่อดอก นะครับแต่ก็มีแซมใบมาบ้าง นะครับแซมใบมาบ้าง ก็จะมีบาง ช่อที่เริ่มมีหนอนมีอะไรนะครับเย็นนี้ก็จะผสมยาไว้ให้พ่อนะครับ ฉีด นะครับ เนี่ยครับก็เริ่มต้นนี้ก็เริ่มออกดอก นะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บางต้นนะครับที่เขาไม่สมบูรณ์นะครับ พอเขาโดนฝนโดนอะไรเขาก็มี แตกใบนะครับแต่ก็แซมมาแซมดอกนิดหน่อยปะปลายนะครับก็เราก็ปล่อยตามธรรมชาติครับเราไม่ได้ใช้ยาปลิดใบเขา นะครับเพราะว่าต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่า ช่วงที่เป็นหน้านานะครับน้ำเขาจะ เหมือนน้ำเขาจะเอ่อขึ้นมาเลยแล้วเขาเจริญเติบโตไม่ได้นะครับก็เขาจะเจริญเติบโตได้แค่ช่วงนี้นะครับก็ เราก็อาจจะเอาไว้ปีเว้นปีนะครับถ้าเป็นข้างล่างนะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาไว้ลูกแล้วนะครับปีนั้นเขาก็จะโทรมพอโทรมแล้วเขาพอไปเข้าช่วงหน้าฝนนะครับเขาจะแตกใบไม่ได้นะครับเพราะน้ำมันเยอะนะครับระบบรากเขาเดินไม่ได้ นะครับ เราก็จะไว้ปีเว้นปีนะครับอย่างนี้ก็ แตกใบนะครับก็แซมดอกมานะครับ ก็ ตัวดอกก็ยาวนะครับตัวดอกก็ยาว ใบก็มีบ้างปะปลายนะครับถ้ากิ่งไหนที่สมบูรณ์หน่อยนะครับเขาก็ออกเป็นดอกเยอะ นะครับถ้ากิ่งไหนไม่สมบูรณ์นะครับเขาก็จะออกเป็นใบเยอะนะครับลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวไป ดูต้นอื่นนะครับ ก็อย่างต้นนี้ นะครับสังเกตว่าใบเขาจะไม่เยอะนะครับใบเขาจะไม่เยอะเพราะใบเขาร่วงนะครับช่วงที่หน้าฝน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แตกใบนะครับแซมดอก นะครับแตกใบแซมดอก นะครับ เดี๋ยวไปดู อีกฝั่งนึงนะครับ ก็ ฝั่งนี้ นะครับก็คล้ายกันนะครับแตกใบแซมดอกข้างล่างจะเป็นแตกใบแซมดอกซะเยอะนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่แจ้งนะครับเขา ช่วงที่เป็นหน้าฝน นะครับ เขาเจริญเติบโตไม่ได้นะครับเขาจะมาเจริญเติบโตได้ช่วงนี้นะครับ พอมีฝนมาเมื่อกี้นะครับเขาก็จะพยายามนะครับแตกทั้งใบทั้งดอกพร้อมกันนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็ ปล่อยนะครับตามธรรมชาติเข้าไปเลยนะครับ บางต้นนะครับที่เขาแตกใบก่อนนะครับใบเขายังไม่พร้อมนะครับเขาก็ไม่ออกนะครับตัวนี้เราก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยก็คือออกก็เอาไม่ออกก็ไม่เอานะครับไม่ออกเราก็เก็บไว้เป็นปีหน้าเพราะว่าต้นเขาไม่สมบูรณ์ นะครับอย่างต้นนี้ นะครับก็ กำลังเริ่มแทงนะครับ ก็สังเกตว่าต้นเขาจะกลนๆนะครับต้นเป็นต้นที่ออกลูกปีที่แล้วนะครับแล้วทำใบไม่ได้สังเกตว่าจะมีแต่ใบเก่า นะครับจะมีแต่ใบเก่าเขา ถ้าอย่างเงี้ยเราจะปล่อยเขาตามธรรมชาติเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ ข้างล่างจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับจะเป็นเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็น ดอกแซมใบ นะครับ เนี่ยครับต้นเนี่ยครับสังเกตว่ามีแต่ใบเก่าทั้งนั้นเลยครับยังไม่ได้ใบใหม่มาเลย นะครับ ถ้าได้ลูกนี้ก็เป็นได้ลูกพร้อมใบชุดใหม่นะครับเหลือเท่าไหร่เราก็เอาแค่นั้น นะครับ ก็ จะคล้ายกันนะครับจะคล้ายกัน ฝั่งนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบเยอะหน่อยนะครับใบเยอะหน่อย เพราะว่า เขามีความชื้นเยอะนะครับเขามีความชื้นเยอะ นะครับแต่ดอกก็เยอะอยู่นะครับดอกเขาโตด้วยเขายาวด้วย นะครับดอก กิ่งตัวช่อดอกเขายาวด้วยนะครับถ้าอย่างนี้นะครับเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับเจริญเติบโตได้ดีก็ เดี๋ยวเราก็พ่นพวกแคลเซียมโบรอน นะครับเพิ่มเข้าไป นะครับก็จะทำให้ดอกเขาสมบูรณ์ขึ้นนะครับหมกด้วยยาฆ่าแมลงด้วยนะครับรอบนี้ก็คือพ่น รอบเดียวนะครับพ่นรอบเดียว ก็ จบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นเหมือนกันทุกต้นเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นดอกแซมใบซะส่วนใหญ่ นะครับฝั่งนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนช่วงที่อยู่ตรงกลางนะครับที่60-70 ต้นที่อยู่ตรงกลางนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ก็โซนนี้จะเป็นโซน ตรงกลางนะครับที่มีประมาณ70ต้นนะครับก็กำลังเริ่มนะครับเริ่มแทงช่อดอก นะครับ จะเห็นว่ากำลังเริ่ม เพิ่งจะเริ่มแทงช่อดอกออกมานะครับ ก็ ต้องรอนะครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับเขาถึงจะยาวประมาณ เกือบฟุตนะครับถ้าได้ระยะนี้แล้ว นะครับ ก็ข้างล่างตรงนี้นะครับโซนนี้เขาจะออกไม่สม่ำเสมอ นะครับสังเกตว่าเขาจะออกไม่สม่ำเสมอต้นออกก็มีครับอย่างเช่นต้นนี้ นะครับ ต้นออกก็มีนะครับ ถ้าต้นที่เขาไม่พร้อมนะครับอย่างนี้เขาก็ไม่ออกนะครับอย่างต้นนี้ นะครับเขาก็ไม่ออก นะครับ ต้นที่พร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนะครับก็ออกมาประปรายนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ มันจะมีนะครับหลายต้นนะครับข้างล่างที่ไม่พร้อม นะครับ แต่ก็คงน่าจะออกตามๆกันมาบ้างนิดหน่อย นะครับ อย่างต้นนี้ นะครับ ก็ใบก็เริ่มเขียว นะครับ เพราะต้นนี้แตกใบช่วงที่ ฝนมารอบแรกนะครับ แล้วต้นเขายังไม่พร้อมนะครับ ถ้าต้นที่พร้อมเขาก็ ออกได้ นะครับ ต้นที่พร้อมเขาก็ออกได้นะครับ อย่างนี้ นะครับช่อดอกเขา นะครับ เขาก็จะมีเนี่ยครับพวก ใบเลี้ยงติดขึ้นมานิดหน่อย นะครับใบเลี้ยงติดขึ้นมานิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็สลัดของเขาเองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราพ่นยาอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างนี้ดอกสมบูรณ์มากเลยครับ นะครับ ก็ถ้า อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ น่าจะเริ่มบานได้ละตัวนี้ นะครับ เนี่ยครับ ต้นที่ออกนะครับ ก็เริ่มเยอะเริ่มสวย นะครับ เริ่มเยอะ นะครับ ก็ถ้า ต้องดูครับว่าปีนี้จะติดดีหรือเปล่า เพราะว่า ตัว มันมา เป็นดอกนะครับ ช่วงอากาศร้อนนะครับ มันก็จะติดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับมันจะติดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ ถ้าต้นสังเกตว่าใบเขาจะเขียวมันเลยนะครับถ้าโซนที่เขาออกนะครับ ก็คือสะสมอาหารได้ นะครับ เนี่ยครับถ้าสะสมอาหารได้ใบเขาจะ ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับจะแตกออกมานะครับ เนี่ยครับถ้าโซนนี้เยอะครับประมาณ60-70 ต้น แต่น่าจะออกอยู่ประมาณสักประมาณ30-40%นะครับ 30-40% นะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มบาน นะครับ ปีนี้น่าจะช้าหน่อย นะครับ ปีนี้น่าจะช้าหน่อย อาจจะเลยช่วง เมษาไปนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็คิดว่าน่าจะมีได้กินบ้างนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว นะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวยังไงช่วงที่ เขานะครับ เริ่มเป็นลูกเล็กนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ